ไปต่อกันที่ประเทศที่มีโอกาสจะกลายเป็นเบอร์ 3 ในอนาคตอย่างอินเดียกันบ้างนะคะ ล่าสุดเองค่ะ ทางด้านผู้ว่าการธนาคารกลางอินเดียนะคะ ก็ออกมาเตือนนะคะว่าวิกฤตการเงินโลกครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะมีสาเหตุมาจากการปล่อยให้ Cryptocurrency ของภาคเอกชนเติบโตนั่นเอง แล้วก็เป็นการเติบโตแบบปราศจากการควบคุมหรือว่ากฎระเบียบที่เข้มงวดนั่นเองนะคะ โดยทางด้านของผู้ว่าแบงก์ชาติอินเดียนะคะได้กล่าวว่าสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงอย่างมากนะคะต่อภาพเศรษฐกิจมหภาคแล้วก็เสถียรภาพทางการเงิน แล้วเขาก็พูดถึงการล่มสลายล่าสุดของทาง FTX ด้วยนะคะ โดยสิ่งที่เขากังวลหลักก็คือการที่เงินดิจิตอลเนี่ยไม่ได้มีมูลค่าอ้างอิงทำให้ง่ายต่อการเก็งกำไร แล้วก็เสริมด้วยนะคะว่าโดยมุมมองส่วนตัวแล้ว Cryptocurrency เหล่านี้ควรถูกแบน เพราะว่าถ้าปล่อยให้พยายามเข้าไปจัดการแล้วก็ทำให้มีการเติบโตเนี่ยก็จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินแน่นอนนะคะ และเขาก็ฟันธงด้วยว่าวิกฤตการเงินครั้งต่อไปก็น่าจะมาจากการเติบโตของ Cryptocurrency เหล่านี้ ซึ่งเขาก็หมายถึงเหรียญที่มีอยู่ในตลาดและเขาหมายรวมถึงตัว Bitcoin ด้วยนะคะโดยความเห็นของผู้ว่าแบงก์ชาติอินเดียนี้นะคะเกิดขึ้นขณะที่ธนาคารกลางอินเดียกำลังเดินหน้าผลักดัน CBDC นะคะหรือว่า Central Bank Digital Currency ซึ่งเป็นตัวรูปีนั่นเองค่ะซึ่งเขาจะทำในรูปแบบดิจิทัลของตัวเองแล้วก็มีการนำร่องไปแล้วเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาสำหรับการขายปลีกในบางเมืองที่ผู้ใช้บางรายเนี่ยสามารถทำธุรกรรมด้วยเงินรูปีดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ wallet บนมือถือได้ซึ่งรูปีดิจิทัลนะคะถือว่าเป็นสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือว่าเป็น CBDC ประเภทหนึ่งที่ธนาคารกลางหลายแห่งทั่วโลกเองกำลังมองหาการออกสกุลเงินดิจิทัลของตัวเองแล้วก็ผู้ว่าแบงก์ชาติอินเดียบอกว่า CBDC เนี่ยสามารถเร่งการโอนเงินระหว่างประเทศได้รวมถึงลดความจำเป็นด้านโลจิสติกอีกด้วยอย่างไรก็ตามกฎระเบียบเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลตอนนี้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากการล่มสลายของ Cryptocurrency ในตลาดมูลค่า 1.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐรวมถึงตัว FTX แพลตฟอร์มการซื้อขายซึ่งในอินเดียเองนะคะทางรัฐบาลอินเดียก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย Cryptocurrency ที่อาจจะห้ามกิจกรรมบางอย่างเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลเหล่านี้และสร้างกรอบทางกฎหมายสำหรับสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือว่าตัวรูปีอินเดียด้วย อย่างไรก็ตามธนาคารกลางทั่วโลกยอมรับนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Cryptocurrency อาจจะไม่ได้ส่งผลให้เกิดความเสี่ยงสำคัญต่อเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าพวกมันเองเป็นตัวแทนของสินทรัพย์ที่มีขนาดเล็กนะคะคือไซส์เขาไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าถ้าไม่ได้รับการควบคุมแล้วก็ปล่อยให้โตแบบไร้ระเบียบแบบแผนธนาคารกลางหลายแห่งเห็นตรงกันนะคะว่า Cryptocurrency อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจมหภาคได้ด้วยเช่นกัน และก่อนหน้านี้นะคะในเดือนตุลาคมกระทรวงการคลังของสหรัฐก็เตือนว่ากิจกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อเสถียรภาพของระบบการเงินของสหรัฐแล้วก็ย้ำถึงความจำเป็นในการควบคุมด้วยนะคะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าทางธนาคารกลางอินเดียก็ออกมาต่อต้านเรื่องของ Cryptocurrency อย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยค่ะทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของผู้ก่อตั้งแล้วก็อดีต CEO ของทาง FTX อย่างแซมแบงค์แมนฟริดกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะเขาตกลงนะคะที่จะลงนามในเอกสารส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจากบาฮามัสแล้วก็เตรียมเดินทางกลับสหรัฐด้วยความสมัครใจและคาดว่าจะสามารถส่งตัวกลับได้เร็วที่สุดก็คือภายในเมื่อวานนี้แล้วนะคะ 21 ธันวาคมแต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่ได้มีอัปเดตแต่อย่างใดเรื่องนี้เป็นข้อมูลจากสำนักข่าวจาซีรานะคะรายงานว่าทางแบงก์แมนฟริดเนี่ยยืนยันอย่างหนักแน่นในชั้นศาลเลยค่ะว่าเขาต้องการใช้สิทธิ์ของตัวเองให้มีการดำเนินการส่งตัวกลับไปพิจารณาดำเนินคดีที่สหรัฐซึ่งจริงๆแล้วตัวแซมเองนะคะเขาถูกตั้งข้อกล่าวหาทั้งหมด 8 กระทงด้วยกันซึ่งก็มีทั้งการฉ้อโกงผ่านระบบคอมพิวเตอร์การฉ้อโกงผ่านการซื้อขายหลักทรัพย์รวมถึงการฟอกเงินด้วยซึ่งเกี่ยวข้องกับการล้มละลาย FTX แพลตฟอร์มเทรดคริปโตเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่เพิ่งล่มสลายไปอย่างไรก็ตามค่ะสำนักงานอัยการสหรัฐทางตอนใต้ของนิวยอร์กนะคะบอกว่าตัวแบงก์แมนฟริดเองได้ใช้ทรัพย์สินมูลค่ารวมกันประมาณ 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐของลูกค้าไปกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้วก็โครงการฟุ่มเฟือยต่างๆอย่างเช่นสิทธิ์ในการตั้งชื่อสนามกีฬาและการบริจาคเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับนักการเมืองแต่ไม่ใช่เงินของเขาเป็นเงินของลูกค้าซึ่งแบงก์แมนฟริดเองก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาโดยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางและหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินจากการกระทำผิดที่ทางกลต.สหรัฐเองเนี่ยนะคะถือว่าเป็นกรณีฉ้อโกงครั้งใหญ่ที่สุดแล้วก็เขาใช้คำว่าเป็นกรณีที่ไร้ยางอายที่สุดที่เคยเกิดขึ้นด้วยแล้วก็มีการประเมินกันนะคะว่าถ้าตัวแซมเองเนี่ยถูกส่งตัวกลับไปยังสหรัฐแล้วก็ไปพิจารณาในศาลสหรัฐมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะหลุดแปลว่าเขาอาจจะได้รับการประกันตัวแต่อย่างไรก็ตามกรณีนี้นะคะกว่าที่จะสืบความไปแล้วก็ต้องใช้เวลาในชั้นศาลก็คาดกันว่าน่าจะยืดเยื้อพอสมควรสำหรับกระบวนการในการพิจารณาคดีนั่นเองก็คงต้องติดตามค่ะเพราะว่าจริงๆกรณีแซมถ้าใครตามจริงๆมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตัวตลาดคริปโตหรือว่าผู้ลงทุนเท่านั้นนะคะแต่ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังมากมายทีเดียวรวมถึงมีนัยยะด้านการเมืองสหรัฐซ่อนอยู่ด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งนะคะที่บริจาคให้กับเดโมแครตในวงเงินที่สูงลำดับต้นๆของเงินบริจาคไปยังพรรคเดโมแครตเลยทีเดียวดังนั้นทางด้านของนัยยะทางการเมืองก็อาจจะมีผลหรือไม่ต่อการพิจารณาคดีก็ต้องติดตามกันค่ะพี่วิทย์ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ